สวัสดีครับ เอฟ ซี และเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้นะครับ ลูกป้อนของผมกินอาหารน้อยลงนะครับนะ ก็ ผมก็จะใส่ ใส่อาหารไข่ไว้น้องนะครับนะ น้องก็ จิกแล้วนะครับนะ เริ่มแทะเป็นแล้วนะครับนะ ครับ ครับว่าไงลูก ก็ เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ผมลองป้อนอาหารลูกป้อนนะครับ เขากินได้น้อยลงนะครับนะ ก็เลย มาสังเกตดูว่า ทำไมน้องกินได้น้อยลง เพราะว่าเขาเริ่มฝึกแทะแล้วนะครับ พี่น้องนะ อ่า เริ่มฝึกแทะแล้ว ก็สิ่งที่เพื่อนๆและ เอฟ ซี ต้องเตรียมขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ ซื้ออาหารไข่นะครับนะ หรือเมล็ดนะครับ เมล็ดมิเน็ตนะครับ มิเล็ดนะครับ เอาไว้ในกรงให้น้องได้เลยนะครับนะ ก็ ถ้านกเป็นรุ่นนี้แล้วนะครับ เขาก็จะเริ่มแทะเป็นแล้วนะครับ เขาจะเริ่มจะกินลูกป้อนเราน้อยลงนะครับนะ ก็สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ เตรียมอาหารให้เขาได้ฝึกแทะได้เลยนะครับนะ มีอยู่ก็คือหนึ่งอาหารไข่ สองเล็ด อ่า เมล็ดมิเล็ดมิเล็ด แล้วก็ อ่า ข้าวโพดหั่นนะครับนะ ก็ อ่า วันนี้นะครับก็มาบอกความรู้ให้กับพี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี นะครับ ผู้ที่ชอบเลี้ยงนกแก้วริงเน็ตนะครับนะ ก็ เผื่อเพื่อนๆไม่ทราบกันนะครับเนาะ ผมก็ จะคอยอัปเดตนะครับ ตามวัยตามอายุของน้องให้นะครับนะ ก็ จะให้ความรู้เพื่อนๆจนกว่าน้องจะพูดได้นะครับนะ ก็นี่นะครับของผมก็ช่วงนี้ก็ใส่ในกรงใหญ่แล้วนะครับ เมื่อก่อนน้องยังอยู่กรงเล็กอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่ในกรงใหญ่แล้ว เพราะว่า น้องค่อนข้างที่โตขึ้นนะครับ โตขึ้นอีกสักพักหางเขาก็จะยาวขึ้นนะครับนะ เราก็ต้องเตรียมกรงใหญ่ๆนะครับ ให้กับน้องนะครับนะ เพื่อที่หางเขาจะได้สวยๆนะครับ นี้ผมก็ เอาอาหาร อาหารไข่นะครับ อาหารอบแห้งนะครับ อาหารไข่อบแห้งเตรียมไว้น้องแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี่สังเกตได้ว่าน้องกินอาหารลูกป้อนน้อยลงนะครับ น้อยกว่าเดิมนะครับ น้อยกว่าทุกๆวันนะครับนะ ก็วันนี้ เอาความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เอามา ฝากเพื่อนๆ